Setthasarn on Podcast.
ก็สวัสดีครับ จริงๆแล้วเมื่อตอน ต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ก็มันมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าใหญ่ระดับโลกเลย ทุกคนในโลกต่างจับตามองนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการเลือกตั้งอเมริกา เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ผลก็ออกมานะครับ จริงๆแล้วเรายังอาจจะสรุปไม่ได้ชัดเจนนะครับ ว่าแบบ ใครเป็นผู้ผู้ชนะกันแน่นะครับ ยังมีการเรียกได้ว่า เรียกว่ายังไงยังทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ยังพยายามที่จะต่อรองต่อสู้เพื่อที่จะ เพื่อให้ตัวเองได้กลายเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งครั้งดังกล่าวนะครับ ก็สิ่งที่พวกเราอาจจะสงสัยกันนะครับ ก็คือโอเค มีการเปลี่ยนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แล้วผลมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้างนะครับ ในฐานะที่เราอยู่ในประเทศไทย ซึ่ง เราเศรษฐศาสตร์ on Podcast นะครับ ที่เราจะสามารถตอบได้ก็น่าจะเป็นผลทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมณพลภูมิมานะครับอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ อยู่ตรงนี้กับอาจารย์อาชนันท์เกาะไพบูลย์นะครับ อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมก็อาจารย์ผลการเลือกตั้งอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ คิดเห็นว่า
เอ่อหวังว่านะครับผมหวังว่าไบเดนจะชนะ
อืม
เพราะว่า เราจะได้นอนหลับกันเต็มตาเพื่อ เรียนตรงๆก็กลัวนะฮะแต่ก็อย่างที่วันนี้ก็มันก็ถ้าทำมันก็แปลกไปก็คือว่าทรัมป์เนี่ยก็ยังยังไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
อ่า
โอ้โหเราปาจะไม่ยอมซึ่งซึ่งซึ่งแต่มันก็การเลือกตั้งนี่มันก็เห็นภาพที่ที่ดีขึ้นคือ ทุกภาคส่วนของสังคมเขาก็ช่วยกันทรัมป์ออกพยายามที่จะออกมาเฮ้ยตอนนั้นโกงเลือกตั้งนักข่าวต่างๆตัดบทตัดอะไรต่างๆว่ามันก็เป็นไปในทิศทางมันแล้วหวังว่า แล้วก็อวยพรให้เขาว่าเขาน่าจะ smooth transition ไปสู่ ประธานาธิบดีคนใหม่คนที่สี่หกฮะ
จริงๆจริงๆแล้วตอนที่แบบเราลุ้นผลกันนะครับ อาจารย์ในเอ่อเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือตอนแรกอ่ะผมเปิดดูข่าว ใช่ไหมในตอนเช้าวันพุธนะครับ ที่บ้านเรานะครับ คือผมนึกว่าแบบโดนัลด์ทรัมป์ชนะแล้วแน่ๆคือ
ผมผมผมตกใจเลยจุดธูปไหว้พระเลย
คือเห็นน่ะแบบว่าตอนแรกนะผมเปิดดูนะครับ คือเท็กซัสเอ่อเอ่อไบเดนกำลังนำอยู่นะอยู่ๆแบบเหมือนกับว่าโดนัลด์ทรัมป์ตามมาเรื่อยๆ
ตีตื้นขึ้นมา
แล้วก็แซงไปต่อหน้าต่อตานะครับ แล้วก็เอ่อรัฐอื่นๆที่ดูเหมือนกับว่าแบบเอ่อเดโมแครตจะสามารถชนะได้ก็ก็เป็นสีแดงหมดเลย แต่ว่าก็มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ทราบอยู่ๆผมก็ทำใจไปแล้วว่าแบบโดนัลด์ทรัมป์ชนะแน่ๆเลย อยู่ๆอ้าววิสคอนซินก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ้าวมิชิแกนก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วถัดมาอีกก็จอร์เจียก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ก็ เรียกได้ว่าแบบหักหักมุม
อ่า
เออหักมุมไหมอ่ะเรียกได้ว่าแบบคือตอนแรกก็คิดว่าทรัมป์จะชนะไปแล้วนะครับ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
น่าน่าตื่นเต้นเป็นการเรียกได้ว่าจริงๆแล้วดูคะแนนแล้วอาจจะไม่ได้น่าไม่ได้ไม่ได้ อาจจะบอกได้ว่าไม่ได้น่าตื่นเต้นมากแต่วิธีการนับนี่แบบ สุดเล่มทิ่มประตูจริงๆแบบว่าแบบน่าตื่นเต้นจริง
อาจจะเป็นช่วงโควิดก็ได้ฮะกีฬาอาจจะน้อยลงอะไรที่แบบนี้มันเลยทำให้มันยิ่งตื่นเต้นขึ้นไป
อืม อ่า เออนั่นสิครับ ครับแล้วก็สำหรับเรื่องการที่เป็นประธานาธิบดีโอเคเราสามารถพูดกันได้เนาะเราคาดว่าน่าจะเป็นโจไบเดนละคราวนี้
ผมเดาว่าอย่างนั้นนะหลายๆคนก็เริ่มที่จะแสดงความยินดีกับโจไบเดน
อ่ะอืม อืม
แล้วก็คะแนนออกมาล่าสุดคือทรัมป์ก็ทวีตว่าโจไบเดนชนะแม้ว่าจะเขาจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นเขาจะใช้เคลมเดิมก็คือว่ามีการโกงเลือกตั้ง
อืม อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าเขายอมเซ ยอมพูดออกมาว่าไบเดนชนะเนี่ยก็คงคงเป็นนั่นไป
อืม
ส่วนความท้าทายว่าการจะเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่าง smooth ไหมเขาจะร่วมมือไหมนั้นก็คงเป็นปัญหาซึ่ง ทุกคนทุกประเทศขณะนี้ก็เผชิญปัญหา
อืม
คล้ายๆอย่างนี้กันอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับแล้วผลทางด้าน ที่เราจะโฟกัสกันนะเนาะก็คือเรื่องการค้าของประเทศอเมริกานะครับอาจารย์เอ่อนโยบายหรือว่าทิศทางที่เกิดที่จะเป็นไปของอเมริกาในเอ่อในรัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงจากสมัยโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรบ้างไหมครับอาจารย์
เออผมว่าคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมันมัน มันคงไม่ได้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันคงไม่ได้เกิดขึ้นมากนะสำหรับผมนะในแง่ของของ ตัวเนื้อหาสาระ แต่มันจะเป็นวิธีการที่ดีขึ้นก็คือว่าไม่สไตล์ทรัมป์หนักๆก็คือฉันจะอย่างนั้นฉันอย่างนี้ออกบทบาทเป็น
อืม
ข้าคนเดียวอย่างที่เขาประกาศคือ American First ไบเดนน่าจะ soft ลงแต่ แต่ถ้าเราดูจากปัจจัยอื่นๆหลายๆอย่างเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทรัมป์ทรัมป์กับไบเดนคงไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของสาระของการขับเคลื่อนก็คือ ทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนก็ยังมองปัญหาเรื่องการขาดดุลการค้าอเมริกาเป็นหลัก
อืม
ใครเกินดุลกับอเมริกา
อืม
ทรัมป์ไบเดนก็คงจะต้องเดินหน้า
อืม
จัดการต่อโดยโดยสไตล์เขาอาจจะนิ่มนวลกว่า
อืม
soft กว่าแต่คงทำเดินหน้าเรื่องนี้มันก็เห็นจากที่เขาเขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเปลี่ยน
อืม อืม
หัวหน้าทีมตัวแทนการค้าอย่าง ดับเบิลยู เอส ที อาร์ ที่ยังคงจะใช้ โรเบิร์ตไลไฮเซอร์คนเดิมซึ่งโรเบิร์ตไลไฮเซอร์ก็เดินหน้า
อืม
fulfill สิ่งที่ที่สังคมอเมริกันต้องการ
อืม
ซึ่งที่เราก็จะได้เห็นว่าตอนที่ทรัมป์จัดการกับจีนทำ trade war กับจีนหรือจัดการหัวเว่ยก็ดี
อืม อืม
ทั้งสองทั้งสองพรรคทั้งรีพับลิกันและเดโมแครตเนี่ยไม่ได้คัดค้านนะ
อืม
โหวตเป็นฉันทามติด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทิศทางเรื่องนี้มันคงจะเดินไปแล้วเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่เกินดุลกับอเมริกาเพราะนั้นเราก็คงต้องระวังตัว
อืม น่าจะโดนจัดการด้วยอาจจะโดน
ผมคิดว่า แต่ผมคิดว่าแต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในใน top list เพราะว่าเราไม่ใช่
อืม
คือคืออันหนึ่งก็คือ ก่อนหน้าที่จะเกิด trade war เนี่ย ดุลการค้าหกร้อยล้านประมาณหกร้อยล้านหกแสนล้านเหรียญของอเมริกาเนี่ย จีนเนี่ย ครึ่งหนึ่งเป็นจีนขาดดุลไปจีนครึ่งหนึ่งนั่นคือเหตุผลที่
อืม อืม เยอะมาก
เยอะมากและจีนก็เลยถูกจัดการ
อืม
พอจีนพอจัดการกับจีนไป อเมริกากับจีนดุลการค้าขาดดุลลดลงจริงแต่ดันไปโผล่ที่ประเทศอื่น
อืม อืม
และทำให้โดยรวมอเมริกาไม่ได้ขาดดุลลดลงเลย
อืม
คำถามคือใครได้ ส้มหล่นอันนี้ไป
อืม
มันก็จะมีเวียดนามมีแคนาดามีเม็กซิโกมียุโรปมีสวิตเซอร์แลนด์
อืม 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 อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอีกสองสามประเทศที่นั่นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาของการทำก็คือทรัมป์ก็ตามมาจัดการกับเม็กซิโกกับแคนาดา
ตามไปต่อ
ฉีกนาฟตาทิ้ง
อืม อืม
แล้วก็เริ่ม เอฟ ที เอ อันใหม่กับอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาเอาเลยก็จัดการอีก
อืม
นะเพราะว่าทั้งเม็กซิโกแคนาดาเนี่ย
อืม
เกินดุลเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยหลังจากที่เขาทำ trade war คือได้ส้มหล่น
อืม
อีกประเทศหนึ่งที่ เพิ่งโดนอยู่ก็คือเวียดนาม
อืม
ในความเป็นจริงแล้วเวียดนามเป็นประเทศที่ไม่ค่อยนำเข้าจากอเมริกานำเข้าน้อยมากและส่งออกไปอเมริกาเยอะมาก
ส่งออกอย่างเดียวอืม
โอ้เดี๋ยวเกินดุลมหาศาลทุกๆดอลลาร์ที่ค้าขายกันเนี่ยประเทศเวียดนามคือประเทศที่ เกินดุลกับอเมริกาเยอะที่สุดเลย
อืม
ต่อดอลลาร์นะ
อืม
เยอะที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามก็เลยโดนเมื่อเดือนที่แล้ว ยู เอส ที อาร์ เวียดนาม ยู เอส ที อาร์ ตั้ง การไต่สวนละ หาว่าเวียดนามบนข้อหาว่าเวียดนามใช้ currency manipulation คือ
อืมเหมือนเหมือนกับ
ดัดแทรกแซงค่าเงิน
เหมือนกับกรณีจีนเลย
คล้ายๆ คล้ายๆจีนเลยซึ่งซึ่งเงื่อนไขอย่างนี้คำว่า
ครับ
manipulation หรือคืออันว่าแทรกแซงเนี่ยมันต้องทำมันต้องมีจุดที่ว่าเอ๊ะอะไรที่ควรจะเป็นและอะไรที่ ที่มันทำอยู่ ซึ่งตรงนี้มันเป็นรูมใหญ่ที่จะใช้วิจารณญาณว่าตกลงมันแค่ไหนที่ควรจะเป็น
อืม
เห็นไหมไอ้ไอ้คนส่งออกก็บอกว่าเออเงินต้องมันอ่อนไอ้คนนำเข้าก็บอกโอ้โหเงินอ่อนไปแล้วเงินอ่อนไปแล้วอันหาจุดยากแต่การใช้สามศูนย์หนึ่งหรือหรือหรือมาตราสามศูนย์หนึ่งของอเมริกาเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่ ดูเป็นดูดูไม่ค่อยเป็นธรรมอะไรดูเป็นธรรมเป็นธรรมคืออเมริกาไต่สวนอเมริกาตัดสินและอเมริกาลงโทษไม่ได้ถามคนอื่นว่าเป็นยังไงซึ่งทำไปก็เวียดนามเลยโดนแล้วตอนนี้
อืม อืม มาตราสามศูนย์หนึ่งนี่คือยังไงครับอาจารย์
การไต่สวน คือมาตราสามศูนย์หนึ่งก็คือคือคือมันเป็นเป็น part หนึ่งของเอ่อเอ่อนโยบายการ Trade Act ของอเมริกาที่เขาใช้สิทธิ์ให้อเมริกาให้ประเทศอเมริกาเนี่ยสามารถตั้งคดีตั้งตั้งการไต่สวนได้ว่าโอเคคนไหนที่ค้ากับอเมริกาไม่ทำก็สามารถตั้งเคสขึ้นมาแล้วเขาก็ไต่สวนไต่สวนเสร็จถ้าเกิดพบว่ามันไม่เป็นธรรมจริงๆที่ไต่สวนเขาก็มีสิทธิ์ตอบโต้การตอบโต้ก็อาจจะขึ้นภาษีหรือจะทำอะไรต่างๆยังไงก็ได้ในอดีตเราก็เคยโดน
อืม
สมัยตอนที่ โอ้นานแล้วนะตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่เลย
ครับ
นะคุณตอนนั้นคุณสุภชัยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อ่าคุณธารินยังเป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยนั้นไทยก็เคยโดน
ครับ ครับ
หาว่าเราไม่ดูแลเรื่อง ก๊อปปี้ซีดีเถื่อน
อืม
เขาก็ตั้งขึ้นมาแล้วเราเขาก็จมเขาก็พอเขาไต่สวนถือว่าเราทำไม่ดี เขาก็ลงโทษเขาก็หาการเก็บภาษีกับสินค้าอื่นๆของเรา
อืม
แทนเป็น cross product คือตรงเนี้ยน่ากลัวคือเขาใช้ได้หมดแล้วเป็นสิทธิ์แล้วเขาถือว่าเขามีสิทธิ์ใช้มันมาแล้ว
อืม
นะเพราะเวียดนามก็กำลังโดน
เหมือนกับว่าเขาเป็นประเทศที่บอกว่าเขามีอำนาจเขาก็เลยใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการที่จะแบบต่อรองเราจากเรา
เขาอ่าเขาก็พยายามทำแบบนั้นเขา
แต่คือจริงๆแล้วผลที่มันออกมาอันนี้มองในมุมอเมริกานะครับอาจารย์
อืม
คือผลที่มันออกมาก็คือว่าสุดท้ายแล้วอเมริกาก็หาประเทศที่จะไปไปไปนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นแทนนะครับกล่าวคือยังไงซะก็ก็ก็ยังมี deficit อยู่ดีคือจริงๆแล้วสิ่งที่อเมริกาทำอย่างเงี้ยในเรื่องในเรื่องมาตราสามศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยครับเอ่อผ่านด้านการแบบว่าเอ่อการตั้งแง่ในด้านการค้าเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่อเมริกาควรทำจริงหรือเปล่าครับทั้งๆที่แบบจริงๆแล้วมันเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจของอเมริกาที่มันทำให้มันเกิดสิ่งนี้ครับ
ถูกต้องถูกต้องอาจารย์คือถ้าหลักการหลักทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่มีประเทศไหนที่ขาดดุลได้นานขนาดนี้
อืม
แต่เพราะเออมันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้อเมริกาขาดดุลได้นาน
ครับ
แน่นอนถ้าเรากลางหลักวิชาการก็บอกว่าเฮ้ย คนอเมริกันเนี่ยเป็นคนที่จ่าย
อืม
อยู่ไปทำแบบนี้
ครับ
ทำไมถึงซื้อของจากจีนเพราะจีนถูกที่สุดวันนี้อยู่ทำให้ไม่ซื้อของจากจีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนต้องไปซื้อของแพงขึ้นเราเลยขนาดนี้ข้อมูลมันยังไม่มีพอที่บอกว่าไอ้ดุลการค้าที่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าของแพงขึ้นหรือซื้อของมากขึ้น
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วทำไมคนอเมริกาไม่ว่า ผมคิดว่าคนอเมริกันยอมนะ
อืม
ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงแต่ดูจากผลการเลือกตั้งที่ ฐานเสียงทรัมป์เดิมก็ยังรับทรัมป์อยู่
ครับ ครับ
แม้ว่าทรัมป์จะทำแบบนี้ก็ตาม
ครับ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีตอบโต้กันในเรื่องของกับจีนเขาเก็บภาษีกลับมาที่สินค้าเกษตรของอเมริกาฐานเสียงของนั้นของซึ่งเป็นฐานเสียงของทรัมป์
ครับ
ก็ยังเลือกทรัมป์อยู่มันก็หมายว่าคนอเมริกันเนี่ยมองว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องทำเลยเลยเลือกครับพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอนักการเมืองเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยยิ่งเดินหน้าเรื่องพวกนี้ต่อผมเลยคิดว่า ไบเดนมาหรือทรัมป์มาเนี่ยความแตกต่างมันไม่น่าจะมีมากนัก
อืม
แต่ว่ารูปแบบ
ครับ
approach จะมาเป็นสงครามตัวแทนหรือมาตรงก็แล้วแต่
เดี๋ยวอืมแต่ว่าเราก็น่าจะได้เห็น
นะ
ไม่อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนัก
ไม่เห็นผมไม่คิดว่าจะเห็นความแตกต่างหรือหรือถ้าเราไปดูตอนการตัด
นะว่า
จี เอส พี ล่าสุด
ครับ
เขาตัดแบบเขาเลือกตัดเลยนะ
ครับ
เขาเลือกตัดคือสองร้อยสามสิบเอ็ดรายการที่ถูกตัดเนี่ยเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดรายการที่มีการใช้เพิ่มขึ้นในช่วงสามสิบปี
ครับ
คือไอ้สองร้อยสามสิบเอ็ดรายการที่ตัดล่าสุดที่จะมีที่เพิ่งตัดมาเมื่อปลายเดือนตุลาเนี่ย เอ่อ เขาไปเลือกว่ารายการที่พวกนี้มันเป็นรายการที่มันโตเร็ว
อืม
ในจี เอส พี สองร้อยสามสิบเอ็ดรายการเนี่ยเดิมมันประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอมาถึงปีหกสอง หรือต้นปีหกสามเนี่ยมันขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมัน
ครับ
ของไอ้รายการเนี่ยมันใช้สิทธิ์จริง
ครับ
แล้วเขาเลือกตัดเพื่อหยุด การนำเข้าหยุดให้สิทธิพิเศษกับเราของพวกนี้ต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงราคามันคงไอการนำเข้าเราจะส่งออกไปอเมริกาได้น้อยลงเพราะฉะนั้นมันโดนตรงนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วหลายคนจะเชื่อว่านี่มันเป็นเรื่อง
อืม ครับ ครับ
อะไรก็ตามแต่ถ้าดูจาก statement ของรัฐบาลอเมริกันแล้วเนี่ย เขามองมองว่าเราไม่ได้จัดการกับเรื่องเนื้อหมูกับสารเร่งเนื้อแดงเรื่องอื่นกับเขา
อืม
เขาเอาเรื่องการค้าเป็นหลักเลย
ครับ
นี่ก็คือสัญญาณของของสิ่งที่เขาทำ
อืมครับโอเคนอกจาก จี เอส พี ละ อาจารย์คิดว่าผลต่อไปที่มันจะเกิดกับแบบ เอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พูดสักครู่หนึ่งว่าอาจจะเราอาจจะโดนหางเลขไปด้วยใช่ไหมจากการใช้เครื่องมือคือเอ่อ
ผม อืม
section สามศูนย์หนึ่งเนี่ยในการที่ในการที่จะกีดกันเราใช่ไหมครับเราเราแนวโน้มมันชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับอาจารย์
อืม ผมผมผมไม่แน่ใจว่าอเมริกาจะใช้สามศูนย์หนึ่งกับเราหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยแม้ว่าจะเกินดุลกับอเมริกาแต่เราก็ไม่ได้แบบ
เยอะ
หวือหวา
ครับ
จนขนาดที่แบบเปลี่ยนแปลงหน้ามือหลังมือขนาดส่วนที่อเมริกาต้องมานั่งมองเราเอง off radar อยู่พูดง่ายๆคือเรายังไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของอเมริกาอยู่เพราะฉะนั้นแต่ก็คงมารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจจะ
อืม
อันนี้เดายากมากอาจจะมาสามศูนย์หนึ่งก็ได้
ครับ
หรืออาจจะมาผ่าน เอฟ ที เอ ก็ได้
อืม
ที่ เอฟ ที เอ ที่เข้ามาก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันก็จะเข้ามา ถ้าเรามองไปต่ออยู่ถ้าผ่าน เอฟ ที เอ เป็นไปได้ไหมอเมริกาจะกลับเข้ามาใน ซี พี ที พี พี ซึ่งโอ้ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทะเลาะกันอุตลุด
ครับ อืม
นะครับ สำหรับผมเนี่ยมองว่า ไม่ว่าอเมริกาจะเข้าหรือไม่เข้า ซี พี ที พี พี เนี่ย ตรงนั้นไม่ใช่สาระ
ครับ
แต่ถ้าแต่สิ่งที่เป็นสาระคืออเมริกาจะเข้ามากำหนดบทบาทใหม่ใน เอฟ ที เอ จะเข้ามาเปลี่ยนกติกา ก็คือสมมติว่าอเมริกาตัดสินใจแล้วเออเราไม่เข้าเราไปแหกกฎ ซี พี ที พี พี เลยเนี่ยเราตั้งอันใหม่เลยเนี่ยมันก็จะ repeat ภาพความเป็นนักเลงโตของทรัมป์
อืมอืม
ไบเดนอาจจะเล่นบทบาทแบบเอางั้น soft เข้าไปร่วมสมาชิก ซี พี ที พี พี ก็ได้
อืมอืม
ถ้าเลือกชอบ option นั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอนคือว่าอเมริกาพอเข้าปุ๊บเนี่ยจะต้องรื้อกฎข้างใน
อืม
จะต้องขอผลักดันสิ่งที่อเมริกาต้องการ
ครับ ครับ
นะหรือไม่งั้นอเมริกาอาจจะมารูปแบบใหม่เลย อย่างเช่นที่ผมผมคิดผมเดาว่าอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิด ยู เอส อาเซียน เอฟ ที เอ
ครับ
ขึ้นมาซึ่งการเกิด ยู เอส อาเซียน เอฟ ที เอ เนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ
อืม ครับ
คืออเมริกาก็ไม่ต้องไปนั่งฉีกกฎคนอื่นเขาเหมือนนักเลงใหญ่โตตั้งกฎใหม่เลยแล้วทุกคนก็อยากเข้าอยู่แล้ว
ครับ
ในทางในในทางภูมิภูมิรัฐศาสตร์แถวนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหากันอยู่แล้วการที่อเมริกาบทบาทอเมริกาผ่านอาเซียนเนี่ยมันก็ใช้อาเซียนเป็นตัวคานอำนาจ กับบทบาทของจีนในทะเลจีนใต้อยู่มันก็ผมว่ามันก็น่าจะเป็น
อืม
option นั้นแต่ไม่ว่าจะรูปไหนก็ตามอเมริกาดันในสิ่งที่ตัวเองต้องการแน่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของยาเรื่องเกี่ยวกับการเปิดพวกเอ่อ express delivery ต่างๆที่เขาต้องการ post office เอ่อ service ต่างๆที่เขาต้องการเขาดันเราแน่
คือเขาจะลุกคืบมาในในทางเรา
ลุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเนี่ยกรมเจกรมเจรจาการค้ากระทรวงพาณิชย์เอ่ยเนี่ยต้องเตรียมให้ดีว่า อันไหนคือเรา ท่าทีในแต่ละเรื่องเราเป็นยังไง
ครับ
ผมว่าตรงนี้สำคัญ มาแน่ๆแต่จะมารูปแบบไหนมาสุภาพมาอ่อนโยนออกเบาลงซอฟลงแต่มาผมเดาว่ามา
อืม อ่า อืม ครับ ซึ่งอาจจะพูดได้ว่าแบบถึงแม้ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์สมมติว่าแบบ พลิกโผอีกทีนึงอย่างเงี้ยเป็นโดนัลด์ทรัมป์ยังไงซะเราก็ต้องเผชิญกับสิ่งนี้อยู่ดีนะครับอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างนั้น
ไม่ว่าจะไบเดนไม่ว่าจะทรัมป์
ทรัมป์อาจจะเสียงดังหน่อย
เออ
ไบเดนอาจจะเสียงเพราะหน่อย
แค่สไตล์อาจจะต่าง
แค่สไตล์อาจจะต่างกันผมคิดว่ามา
อืมแค่สไตล์ โอเคอาจารย์พูดถึงการเตรียมการเตรียมตัวนะครับโอเคอาจารย์พอจะให้รายละเอียดกับพวกเราได้ไหมครับว่าแบบการเตรียมการเตรียมตัวนี้ควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างเรื่องบทบาทของเอ่อรัฐกับเอกชนความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ
ผมว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ย เอ่ออันที่หนึ่งเลยเนี่ย ภาครัฐเนี่ย ต้อง ต้องต้องต้องเขาต้องเตรียมท่าทีให้ดี ในเรื่องที่เซนซิทีฟต่างๆอย่าอย่ามองแต่มุมเดิมคือเราจะขายไปหาเขา เขามาแน่ๆเขาจะเรียก คำถามก็คือเราเราต้องเตรียมยังไงผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยงานศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบ เอฟ ที เอ ที่ดีที่สุด
ครับ
และถึงปัจจุบันเนี่ยที่ครอบคลุมและทุกมิติที่สุดคือรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่เพิ่งเสนอผลกระทบของ ซี พี ที พี พี เข้าสภาเมื่อ น่าจะสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะก็คือประมาณต้นพฤศจิกาต้นเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำกันครบถ้วนเลย
ครับ
คือคืองานศึกษาเนี่ย มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ยศึกษา ซี พี ที พี พี ไปจ้างคนศึกษาแล้วไปศึกษาแล้วแต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับผลการศึกษา
อืม
มันก็เลยจัดตั้งคณะคณาธิการและลองดูใหม่ปรากฏว่าผลที่ได้ออกมาจากคณะกรรมาธิการนั้นนะค่อนข้างจะแตกต่างจากงานศึกษาเดิมและมันมีการฟังทุกภาคส่วนจริงๆผมว่าเริ่มจากอันนั้นและกำหนดท่าทีว่าอะไรเราพอรับได้อะไรเราต้องเดินหน้าอะไร
ครับ
เราต้องประนีประนอมผมว่าตรงนี้ต้องเตรียมเลย
อืม อืม
นะครับสองส่วนยากคือ พอเตรียมแล้วเนี่ยเรารัฐบาลต้องคงต้องตัดสินใจว่าจะเอาไงอันไหนเราจะยอมเปิดถึงแม้เราจะเสีย
ครับ ครับ
เพื่อให้เราได้ให้คุ้ม พอมีอเมริกาเข้ามาในกรอบนี้ อเมริกาเป็นตลาดใหญ่
ครับ
มันมีคนที่ได้ประโยชน์จริงๆในประเทศไทยผมเดาว่าเสื้อกลุ่มเสื้อผ้ากลุ่มอาหารเหล่านี้เนี่ยประมาณ รวมๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ total export ประเทศไทย
ครับ
อเมริกาประมาณสิบสี่แต่กลุ่มนี้ rely on ตลาดอเมริกาเยอะมาก
ครับ
คนพวกนี้จะได้ประโยชน์เขาจะต้องการให้เราเข้าในขณะที่คนที่เสียประโยชน์ก็จะต้าน รัฐต้องตัดสินแล้ว รัฐต้องตัดสินว่าจะเอาอยัางไง ไม่ใช่ว่าให้มันอึมครึมอึมครึมอย่างนี้บอกไม่ได้ผมว่ามันคงต้องตัดสินให้ชัดลงไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือการเตรียมตัววันนี้ยังมีเวลาเขายังไม่มาเราคงต้องเตรียมตัวอย่าดีอย่าตื่นเต้นมากนะว่าจะมา
อืม
ซี พี ดี พี หรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่สาระมาแน่ๆมามากดดันแน่ๆแต่กดดันช่องไหนเราเตรียมตัว
อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมการบ้านทำการบ้านนี้ดีสองหลีกเลี่ยงการทำ เอฟ ที เอ หนึ่งหนึ่งกับอเมริกา bilateral หรือทวิภาคี
อืม อืม
อยู่ดีจะไปเซ็นไทย ยู เอส เอฟ ที เอ อีกผมว่าอันเนี้ยอย่าทำ
อืม
เพราะว่าเราเล็ก
ครับ
ไม่มีทางชนเราเขาได้ถ้าเราคิดภูมิรัฐศาสตร์ทางการแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศให้ดีวันนี้เนี่ยเราต้องชูอาเซียน centrality
อืม
อาเซียน centrality คือเอาอาเซียนเนี่ยอย่าให้ใครมาฉีกอาเซียนเอาอาเซียนเป็นก้อน เพื่อที่จะเพิ่มอำนาจต่อรองไปยัน
พยายามกับเขา อืม
และยันคานอำนาจกับมหาอำนาจอื่นๆอย่างจีน
ครับ
ถูกไหมครับผมว่ามันต้องทำอย่างนั้นอย่าทำแบบ เร่งให้เอาเร็วๆเอาเราไทย ยู เอส เลยผมว่าเข้าไปถึงเนี่ยเราไม่มีทางผลักอะไรเราได้เลย เราจะถูกเขาผลักเข้ามาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอันนั้นน่ะผมว่าเป็นทางที่อย่าทำเพราะฉะนั้นพยายามอาเซียน
ครับ
centrality ให้ดี เอาอาเซียนเป็นก้อนอย่าฉีกอาเซียนเป็นครึ่งหนึ่ง คล้ายๆอาเซียนอาเซียนก็จะเป็น concept ของอาเซียน centrality ที่สมาชิกอาเซียนต้องให้ฉันทามติก่อน
ครับ
อ่า
แต่ว่าแบบความสัมพันธ์ของเอ่อเอ่อประเทศไทยกับประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าโอเคใช่ไหมครับอาจารย์
ผม
คืออาเซียนมีความแข็งแกร่งมี unity
ผมผมผมคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยตอบยากเพราะอาเซียนเองเนี่ย อาเซียนเองเนี่ยก็รักกันมาก รักกันมากรักอ่า quote unquote
ครับ
เราดูจากสัญลักษณ์ของอาเซียนนี้มีคนหนึ่งเคยแนะนำเล่าให้ผมฟังแล้วผมชอบมากเลยว่าอาเซียนมันต้องใช้เชือกผูกกัน
ครับ
เพื่อสัญลักษณ์มันอยู่
อ่าอ่า
ถ้าเราตัดเชือกกระจายแตกออกจากกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาเซียนมันก็มี
<laughs> แตกกันทันที
character ของเขาอยู่แต่เราคงต้องเข้าใจว่าถ้าแยกกันเนี่ย
อืม
ทุกอาเซียนเหนื่อยแต่ละอาเซียนถ้าเซ็นแต่ละกับ
อืม
ยู เอส เนี่ย ยู เอส มากลางต้องการเนี่ยเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันหวังว่า
อืม ผูกกันไว้ดี
ความเสี่ยงร่วมกันความท้าทายร่วมกันที่จะทำให้ อาเซียนเนี่ยรวมตัวกันให้ได้
ๆอืม
แล้วก็ต่อรองให้ดี ผมว่าตรงนั้นน่ะสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าถ้าจะต้องต่อรองอย่าต่อรองเดี่ยวหนึ่งทำการบ้านสองอย่าต่อรองเดี่ยว
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราคงต้อง ช่วยฟื้นโควิดจริงๆเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
คือทิศทางก็เริ่มที่จะดีขึ้นแต่เน้นไปทางด้านเยียวยา
ครับ
นะผมว่าเยียวยาเนี่ย ถ้าเราไม่ฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยมันเยียวไม่จบเลยนะมันก็จะเป็นหลุมดำคนมันก็ยังตกงานอยู่ก็ยังต้องขออยู่
ฮะ เลยเยียวยาไปเรื่อยๆอืม
นะ ในโครงการ คนละครึ่งเนี่ยมันก็คือเอาเงินเข้ามาครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเงินเขาหมดแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีมาร่วมที่จะครึ่งกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ถามว่ามันมีช่วยไหมมันก็คงมีช่วยบ้างไม่มากก็น้อยแต่ถามว่ากับสินค้าจำเป็นที่ยังไงต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยผมว่า
อืม ไม่มี อืม
ผลส่วนผลส่วนเพิ่มมันนิดเดียว
ครับ
นั้นคุณจะให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่าถ้าฟื้นได้เมื่อไหร่ให้เสร็จให้ภาคเอกชนมันเริ่มแข็งแรงเมื่อไหร่
ครับ
แล้วก็ ช่วยเขาและที่สำคัญก็คือว่าอย่าพึ่งตลาดอเมริกามากนะเราคงต้องเตรียม
อืม
divert ตัวเองจริงๆจากตลาดอเมริกาเพราะว่าอเมริกาเองคงมาไม่แน่
ครับ
ไม่ว่าเขาจะทำแบบไหนก็ตาม โอกาสที่จะส่งออกไปอเมริกาก็น้อยลง นะ
อืม
โอกาสส่งออกไปอเมริกาก็น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่เตรียมตัวให้ดีเราไปพึ่งมันมากเกินไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งเสียโอกาสตลาดแอฟริกาตลาดตะวันออกกลางยังเป็นตลาดที่ยังเรายัง
มีอยู่ยังเป็นไปได้
ทำ ทำได้ไม่เยอะมาก
ครับ
และโดยเฉพาะในสภาวะแบบนี้เนี่ย เรามีความมั่นคงด้านอาหารเรื่องต่างๆผมว่าเราน่าจะเทค ถือโอกาสใช้โอกาสนี้ในการบุกตลาดตรงนี้
จริงๆแล้วอาจารย์อัชนันท์พูดถึงเอ่อโควิดสถานการณ์โควิดดีขึ้นอาจารย์หมายถึงในประเทศไทยเนาะแต่ที่เพราะว่า
สถานการณ์อ่าผมหมายถึงว่าผมที่บอกว่าดีขึ้นเมื่อกี้เนี่ยหมายถึงว่าทิศทางของนโยบายในการแก้ปัญหา
อืม อ๋อโอเคครับ
อ่าทิศทางของนโยบายว่าอย่างเช่นการ มีความชัดเจนเรื่องการพักชำระหนี้
อืม
ที่ที่ยืดออกไปชัดเจนไม่ใช่ยืดแค่นิดเดียวแล้วก็ทำให้คนมันมันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่
ครับ เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่จะต้อง
วันนี้ยืดไปยาวแล้วแล้วแล้วไฟเซอร์หรือหรือ
เอ่อ
บริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เพิ่งออกมาประกาศว่าเองวัคซีนใกล้จะสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
พอมันพอยืดออกไปยาวแล้ววัคซีนจะมาแล้วเนี่ย
เป็นข่าวดี
มันก็ยังมีช่องลมห้องให้หายใจลึกขึ้น
อืม อืม
ไม่ใช่แบบสามเดือนยังยังล็อกดาวน์อยู่เลยแล้วยืดแค่สามเดือนก็ตายแล้วเราจะหายใจยังไงไอ้อย่างเงี้ยผมว่าทิศทางมันเริ่มไปในทางที่ดีขึ้นแล้วผมว่า
อ่า ครับ อืม
มันน่าจะไอ้อย่างเงี้ยมันมันมันก็ยังชั่วหน่อยฮะ
สถานการณ์การจัดการจริงๆผมกำลังคิดถึงเอ่อโควิดในอเมริกาจริงๆมันถ้าดูเคสแล้วมันมันแย่ลงอีกแล้วครับอาจารย์
ใช่ใช่
อืมคือการที่มันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ครับอาจารย์คิดว่า มัน มัน มันจะแย่กับเรามากนะครับ
โอ้ประเด็นนี้อาจารย์พูดดีมากผมว่าหนึ่งก็คือว่า สถานการณ์แย่แต่ถ้า ถ้าวัคซีนออกมา
ครับ
เขาจะได้ประโยชน์
อืม
และที่สำคัญอเมริกาซื้อวัคซีนล่วงหน้าเขาถ้าวัคซีนคุณแม่เขาจะติดเยอะถ้าวัคซีนออกมาเนี่ยมันก็น่าจะบรรเทาปัญหาเขาได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่านโยบายที่ไบเดนประกาศ
ครับ
ที่จะฟื้นเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย หลายๆนโยบาย มันไม่ได้ pro growth มากเหมือนเหมือนทรัมป์
อืมครับ
เช่นเขาจะเตรียมขึ้นภาษี
ครับ
เขาจะมาเล่นเล่นเรื่อง clean technology ไอ้ clean ของพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงของจะแพง
อืม
มันก็อาจจะนั่นเขาจะใช้นโยบาย ซึ่งมันอาจจะ hurt การใช้ยกระดับค่าแรงขั้นต่ำของอเมริกา
ครับ
พวกนี้หรือการกระตุ้นอะไรต่างๆที่มันไม่นั่นผมว่ามันอาจจะทำให้ growth ของอเมริกาอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนสไตล์เดียวกับทรัมป์
ครับ
growth มันอาจจะชะลอลงกว่าเดิมเพราะเนื่องจากนโยบายที่เขามองเป็นระยะยาวมากขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ ตัวอเมริกามีความต้องการน้อยลงก็ได้ นั่นก็จะเป็นมุมข้างในซึ่งซึ่งมุมข้างในเนี่ยตอนนี้ตอบยากมากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเพราะว่าสภาสูง
อืม ครับ
Senate เนี่ยน่าจะเป็นริพับลิกัน
ครับ
แล้วก็สภาล่าง House ก็จะเป็นเดโมแครตถามว่าไบเดนเนี่ยจะ
อืม
compromise ได้แค่ไหน
ครับ
และจะขับเคลื่อนนโยบาย deliver นโยบายได้แค่ไหน นอกเหนือจากการช่วง high season นี้แล้วเนี่ยจะทำได้แค่ไหนก็คงก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องติดตาม
ต้องจับตาดองต้องจับตามองต่อไปอืม
ต้องมองอ่าใช่
ครับโอเคยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อัชนันท์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับอาจารย์ครับ
ครับครับยินด้วยความยินดีครับสนุกเราคุยกันสนุกสนุกนั้นครับขอบคุณครับ
ครับผม <laughs> ครับยังไงก็ฝากผู้ชมนะครับติดตามเศรษฐศาสตร์ออนพอดแคสต์ตอนถัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมนะครับแล้วก็คณาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็จะหาโอกาสมาพูดคุยนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้กับพวกเรานะครับในวันนี้ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม